ກາບສະบายดีพ่อแม่พี่น้องป้องปายเบิดทุกคู่ทุกคนเด้อเนาะ โอเคทุกคน มื้อนี้ข้อยจะพาทุกคนไปเบิ่งนวัตกรรมผลิตภัณฑ์รถเกี่ยวข้าวของคนไทยเนาะทุกคนเนาะ ที่ว่าดังไกลไปฮอดอินโดนีเซีย เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันว่ามันจะสุดยอดอลังการส่ำใดเนาะ รถเกี่ยวข้าวที่ว่าผลิตด้วยคนไทยเนาะ โอเคทุกคน เดี๋ยวเราไปเบิ่งนำกันเลยเนาะ
ษตรกรรมเป็นอาชีพหลักของคนไทยส่วนใหญ่ ดังนั้นคนไทยจึงมีความชำนาญในการดัดแปลงเครื่องไม้เครื่องมือต่างๆ เพื่อใช้อำนวยความสะดวกในการทำงาน
ປາດ ສຸດຍອດຫຼາยเนาะ
จริงอยู่ประเทศไทย
สวยงาม สวยงามรถเกี่ยวข้าว
ไม่ใช่ประเทศที่มีการลงทุนทาง
ฝีมือคนไทยเนาะ อันนี้เนาะ
เครื่องจักรกลเป็นหลักของประเทศ แต่ก็ใช่ว่าคนไทยเราจะไม่มีความสามารถในด้านนี้เลย โดยเฉพาะเครื่องจักรกลทางด้านการเกษตรนั้น ไทยเราไม่น้อยหน้าใครแน่ ขอให้รู้จุดประสงค์ของการใช้งานว่าจะเอาไปทำอะไร บรรดานักไทยประดิษฐ์สามารถหยิบของใกล้ตัวเอามาประยุกต์
ອັນນີ້ແມ່ນເຂົາເຈົ້າກຳລັງສົ່ງໄປອິນໂດນີເຊຍເນາະ
อย่างกรณี
รถเกี่ยวข้าวของคนไทยเนาะ
ที่ผลิตและคิดค้นดัดแปลงโดยคนไทยนั้น ศักยภาพในการใช้งานไม่น้อยหน้าเครื่องจักรจากต่างประเทศเลย หรือถ้าให้พูดเข้าข้างตัวเองสักหน่อยก็ต้องบอกว่า ดีกว่าของต่างประเทศด้วยซ้ำ ทั้งดินแห้งดินโคลน รถเกี่ยวข้าวของไทยตะลุยได้หมด ซึ่งผิดกับรถเกี่ยวข้าวของต่างประเทศ ที่เกี่ยวได้ดีก็กับดินแห้งเท่านั้น สำหรับรถเกี่ยวข้าวของไทยนั้น มีการพัฒนากันมาเป็น 10 ปีแล้ว ที่แอดมินบอกว่าคิดค้นดัดแปลงโดยคนไทยไว้ข้างต้นนั้นไม่ผิดใดๆ ต้องยอมรับอย่างหนึ่งว่าก่อนที่จะมาเป็นรถเกี่ยวข้าวที่ใช้งานกันในแบบทุกวันนี้ จุดเริ่มต้นก็มาจากที่ช่างของไทยเราเห็นต้นแบบรถเกี่ยวพืชผลของต่างประเทศมาก่อน จากนั้นก็เล็งเห็นว่าคนไทยเราก็น่าจะสร้างขึ้นเองได้ บางชิ้นส่วนเราก็คิดค้นขึ้นเองให้เหมาะสมกับสภาพพื้นที่ของประเทศไทย บางชิ้นส่วนก็ดัดแปลงมาจากชิ้นส่วนเครื่องจักรอื่นๆ เช่นชุดตัวเดินของรถเกี่ยวข้าว เดิมทีอาจจะต่อเพลาจากเครื่องยนต์ไปที่ชุดขับเคลื่อนเลย แต่เจอปัญหาจากการใช้งานจริง ก็มีการประยุกต์ดัดแปลงเอาชุดมอเตอร์ตัวเดินของรถแบ็คโฮ ซึ่งเป็นระบบไฮดรอลิกมาดัดแปลงใช้ ซึ่งก็ได้ผลเป็นที่น่าพอใจ ข้อมูลเจาะลึกเกี่ยวกับการผลิตรถเกี่ยวข้าว เจ้าของโรงงานท่านได้เล่าที่มาที่ไปของรถเกี่ยวข้าวไทยไว้อย่างน่าสนใจเลยทีเดียว หลายปีที่ผ่านมารถเกี่ยวข้าวของไทยเราเริ่มได้รับความสนใจจากต่างประเทศมากมาย เนื่องจากความสามารถของรถเกี่ยวข้าวของไทยเราสามารถใช้งานได้จริง และมีประสิทธิภาพ
ອັນນີ້ແມ່ນໂຮງງານທີ່ວ່າຢູ່ໃນປະເทดໄທເນາະ
ไม่ว่าจะพม่า กัมพูชา
ເຂົາเจ้าผลิต
ลาว เวียดนาม อินโดนีเซีย ประเทศในแถบทวีปแอฟริกา หรือแม้แต่เกาหลีใต้เองที่เขาถือเป็นประเทศแห่งอุตสาหกรรม ก็ยังนำรถเกี่ยวข้าวของไทยไปใช้งาน แต่สำหรับ EP นี้แอดมินจะหยิบยกเรื่องราวของรถเกี่ยวข้าวไทยที่ไปโลดแล่นกันถึงประเทศอินโดนีเซีย ซึ่งประเทศอินโดนีเซียนั้นมีประชากรประมาณ 270 ล้านคน ถือเป็นอันดับที่ 4 ของโลกเลยทีเดียว ซึ่งคนอินโดนีเซียก็บริโภคข้าวเป็นอาหารหลักเช่นเดียวกับคนไทย จากข้อมูลที่แอดมินได้มาปี 2565-66 อินโดนีเซียมีพื้นที่เพาะปลูกข้าวประมาณ 72.81 ล้านไร่ มีผลผลิตข้าวประมาณ 34.60 ล้านตัน ประเทศอินโดนีเซียนั้นมีนโยบายพึ่งพาตนเองด้านอาหาร โดยรัฐบาลประธานาธิบดีโจโค วิโดโด ได้ส่งเสริมการพัฒนาการผลิตและการใช้วัตถุดิบภายในประเทศ และนำเข้าเท่าที่จำเป็น โดยปัจจุบันรัฐบาลอินโดนีเซียได้ออกมาตรการส่งเสริมการเพาะปลูกข้าวในประเทศ เช่นการสนับสนุนปุ๋ย และการปรับใช้เทคโนโลยีการผลิตที่ทันสมัยเป็นต้น นอกจากนี้รัฐบาลอินโดนีเซียยังได้พัฒนาข้าวเพื่อการส่งออก ทั้งการพัฒนาตลาดใหม่ และเพิ่มประสิทธิภาพในการผลิต เพื่อเพิ่มขีดความสามารถทางการแข่งขันของข้าวอินโดนีเซีย อย่างไรก็ดีข้าวของอินโดนีเซียยังคงมีราคาสูงกว่าข้าวที่นำเข้าจากต่างประเทศ โดยเฉพาะข้าวไทย เนื่องจากอินโดนีเซียประสบปัญหาผลผลิตต่อไร่ต่ำ ตลอดจนมีต้นทุนการผลิตและการขนส่งภายในประเทศสูง รวมถึงต้นทุนทางด้านแรงงานด้วยเช่นกัน การใช้เครื่องจักรเพื่อช่วยอำนวยความสะดวกให้รวดเร็วแล้ว มันยังเข้ามาจัดการปัญหาด้านแรงงาน ที่คนรุ่นใหม่มักจะนิยมไปทำงานตัวเมืองเป็นส่วนใหญ่ ซึ่งประเทศไทยเราเคยผ่านจุดนี้มาแล้ว ดังนั้นเกษตรกรของอินโดนีเซียจึงเริ่มนำเครื่องจักร โดยเฉพาะรถเกี่ยวข้าวเข้าไปใช้งาน ที่เห็นชัดๆ ก็คือรถเกี่ยวข้าวค่ายญี่ปุ่น คล้ายๆ กับบ้านเรา แต่แน่นอนว่ามันมีเหตุให้รถญี่ปุ่นไม่สามารถเอาชนะรถเกี่ยวข้าวไทยได้ และรถเกี่ยวข้าวของไทยก็ยังพัฒนาขึ้นเรื่อยๆ คนอินโดเองก็เล็งเห็นข้อดีของรถเกี่ยวข้าวไทยเช่นกัน จึงสั่งซื้อรถเกี่ยวข้าวที่ผลิตโดยคนไทยไปใช้งานกันมากขึ้น เรามาลองฟังทัศนคติของคนอินโดนีเซียกันดูครับ ว่าหลังจากที่พวกเขาเห็นการทำงานของรถ
อันນີ້ຈະວ່າເປັນທົ່ງນາຂອງອິນໂດນີເຊຍເນາະ
อย่างไรบ้าง ความ
ທີ່ວ່າເຂົາເຈົ້າເອົາໄປໃຊ້
แรกได้กล่าวว่า ก้าวต่อไปนะเกษตรกรอินโดนีเซีย ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านต่อมา ขอบคุณพระเจ้า
ປາດທິໂທ ທຸກຄົນ
ก็มีความสุขแล้ว
ຂະໜາດວ່າຕົມເລິກຂະໜາດນີ້ຍັງໄປໄດ້ເນາະ.
ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านต่อมา บ้าไปแล้ว เครื่องจักรนั้นสามารถต่อกรกับโคลนลึกๆ นั้นได้จริงด้วย ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านต่อมา เกษตรกรชาวอินโดนีเซียมีความก้าวหน้าอย่างต่อเนื่อง ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านต่อมา เสียงของมันเหมือนกับรถถังที่ดูในหนังเลย รถถังในนาข้าวมันดูดีจริงๆ ครับ และสีฟ้าทำให้ดูสวยงาม ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านต่อมา มันวิเศษมากๆ ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซีย
ປາດທິໂທ ລຸຍຕົມໄດ້ຢ່າງສະບາຍເລີຍທຸກຄົນ ຂະໜາດຕົມບັກເລິກໆເນາະ.
จากนั้นก็มีชาวอินโดอีกท่านเข้ามาตอบกลับความคิดเห็นนี้ว่า จะเจริญรุ่งเรืองได้อย่างไร ราคาราคายาก็ขึ้นสูง
ສຸດຍອດເລີຍ
ส่วนราคาขายผลผลิตเกษตรก็ต่ำขนาดนั้น เงินอุดหนุนค่ายาและปุ๋ยมันไม่เหมาะสม ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านต่อมา เยี่ยมมาก มันทำงานเร็วมาก ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านต่อมา ครั้งแรกที่ได้เห็น มันทรงพลังจริงๆ ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านต่อมา เสียงเทอร์โบของเครื่องยนต์มันเยี่ยมมากเลยพี่ ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านต่อมา รูปร่างหน้าตาของมันก็เท่มากครับ ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านต่อมา รถเกี่ยวข้าวสีฟ้านี้คือสีที่ฉันชอบ แต่น่าเสียดายที่ไม่มีที่บ้านของฉัน ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านต่อมา มันใช้ตีนตะขาบเหล็กเหมือนกับรถขุดเลย ตรงนี้แอดมินขอเพิ่มเติมนิดนะครับ ที่ผ่านมาคนอินโดนีเซียอาจจะคุ้นชินกับรถค่ายญี่ปุ่น ที่มักจะใช้ตีนตะขาบที่เป็นแทร็กยาง และไม่สามารถทำงานในโคลนได้ดีนัก แต่รถเกี่ยวข้าวไทยนั้นมีการออกแบบให้เหมาะสมกับสภาพการใช้งานที่ต้องเจอกับดินโคลนเหลวๆ การออกแบบฐานของแทร็กสายพานขับเคลื่อนจะกว้าง และใช้ซี่ตะขาบแบบเหล็กที่มีความแข็งแรงกว่าแบบยาง ทำให้ทำงานในโคลนเหลวๆได้ดี ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านต่อมา ดีมากเลยค่ะ ราคาเท่าไหร่คะ เรื่องราคาจากที่แอดมินเคยมีโอกาสได้ถ่ายทำที่โรงงานสร้างรถเกี่ยวข้าว ซึ่งก็ผ่านมาหลายปีแล้วนะครับ ราคาก็จะมีหลายรุ่นหลายราคาให้เลือก ขณะนั้นแบบที่ไม่ใช่ตู้แอร์ ราคาก็จะมีตั้งแต่ 2.4 ล้านถึง 2.8 ล้านบาทแล้วแต่ออปชั่นนะครับ แต่ราคาณตอนนี้แอดมินต้องขออภัยไม่แน่ใจว่าปรับเพิ่มไปขนาดไหน ท่านผู้ชมท่านใดพอมีความรู้ก็คอมเมนต์แจ้งมาได้นะครับ ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านต่อมา ราคาเท่าไหร่ครับ ถ้าเป็นเครดิตผ่อนเท่าไหร่ครับ ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านต่อมา ราคาเท่าไหร่ครับ สนใจรถเกี่ยวข้าวไทยด้วยเช่นกัน ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านต่อมา ถ้าจะซื้อเครื่องจักรสิ่งที่ต้องคำนึงคือ ที่อินโดนีเซียมีอะไหล่หรือเปล่า ถ้าไม่มีก็ยาก ยิ่งเครื่องจักรที่ใช้งานนานๆ ก็ยิ่งเสียหายได้ง่าย คำแนะนำของผมคือควรซื้อเครื่องจักรที่มีอะไหล่และหาง่ายโอเคไหม ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านต่อมา ตัวไหนดีกว่ายี่ห้อคูโบต้า DC 70 หรือ DC 93 บ้าง ตรงนี้แอดมินมีคำตอบอยู่ในใจแล้วครับ ท่านผู้ชมคิดว่าไงครับกับประเด็นนี้ ลองแสดงความคิดเห็นมาได้นะครับ ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านต่อมา เจ๋งจริง ๆ ฉันไม่อยากทำงานนอกเกาะสุมาตราแล้ว ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านต่อมา ถ้าวิ่งระยะทางไกลบนยางมะตอยก็น่าเสียดายสำหรับล้อ ตรงนี้คงจะหมายถึงแทร็กที่เป็นเหล็กนะครับ โดยปกติคนที่ทำธุรกิจรถเกี่ยวข้าว เมื่อต้องเดินทางไกลก็จะต้องมีรถบรรทุกเทรลเลอร์ บรรทุกรถเกี่ยวไปอีกทีครับ ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านต่อมา SS 200 คันนี้สามารถเก็บเกี่ยวข้าวโพดได้ด้วย ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านต่อมา เครื่องมือนี้สามารถทำงานในนาข้าวที่เป็นโคลนได้หรือไม่ ชาวอินโดนีเซียอีกท่านก็ได้เข้ามาตอบว่า ได้ครับ ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านนี้ได้เข้ามาตั้งคำถามเจ้าของรถเกี่ยวข้าวว่า เมื่อเทียบกับคูโบต้ารู้สึกอย่างไร คำตอบที่ได้มาคือ ดีมาก ความคิดเห็นชาวอินโดนีเซียท่านต่อมา ขออภัยที่ทำให้ลำบากใจ อุปกรณ์นี้ซื้อจากประเทศไทย โอ้พี่ชาย คุณไม่สามารถทำอะไรแบบนี้ที่นี่ได้ มันดูโง่มาก จากนั้นก็มีอีกท่านเข้ามาตอบกลับเชิงประชดประชันว่า ใช้โทรศัพท์รุ่นไหนครับพี่ชาย น่าอายไหม ก็คงจะสื่อว่ามือถือที่ใช้ก็นำเข้าจากต่างประเทศเช่นกัน อีกท่านก็มาตอบกลับเช่นกันว่า ไม่ใช่เรื่องน่าอาย จริง ๆ แล้วมันสามารถเลียนแบบและผลิตในอินโดนีเซียได้ อีกท่านก็มาตอบกลับอีกเช่นกันว่า จริง ๆ แล้วคนรุ่นใหม่ ชาวอินโดนีเซียสามารถทำได้ แต่แทนที่รัฐจะช่วยเหลือ รัฐบาลกลับทำให้มันยาก และนั่นก็เป็นทัศนคติของชาวอินโดนีเซียส่วนหนึ่งที่แอดมินได้คัดมาบางส่วน
โอเคเนาะทุกคน คลิปก็ได้จบลงเพียงเท่านี้เนาะ อันนี้จะเป็นสุดยอดนวัตกรรมที่ว่าผลิตโดยคนไทยเนาะทุกคนเนาะ เทคโนโลยีที่ว่าเฮ็ดด้วยมือตัวเอง แล้วก็มันสมองของเขาเจ้าเองเนาะ โอ้โห สุดยอดหลายเนาะ คนไทยเนาะ เก่งสุดๆเลยเนาะทุกคนเนาะ น่าชื่นชมเลยเนาะทุกคน รถเกี่ยวข้าวที่ว่าคนไทยผลิตเองเนาะ สามารถนำไปใช้ในนาโคลนที่ว่าโคลนลึกๆ หรือว่านาแบบมีน้ำมีหยังได้สบายเลยทุกคนเนาะ ตอนนี้กำลังเป็นที่นิยมของหลายๆประเทศเนาะ ที่ว่ากำลังสั่งซื้อรถเกี่ยวข้าวจากประเทศไทยเนาะทุกคน ตอนนี้กำลังดังในอินโดนีเซียเลยทุกคน โอเคเนาะ คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงแต่เท่านี้เนาะ อย่าลืมฝากกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม เพื่อเป็นกำลังใจให้ข้อยเฮ็ดคลิปต่อๆไปเด้อทุกคนเด้อ โอเค คลิปนี้ขอตัวก่อน บ๊ายบาย ขอบใจ